สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่ผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะซึ่งวันนี้นะครับผมนะฮะผมก็จะพาทุกคนนะฮะมาดู skin นะครับของเทลนั่นเองนะเป็น mod skin นะครับผมนะดูดิเชื่อมันมาจากเอ่อเกม Honkai Star Rail นะมันชื่ออะไรอาริยาอาริอะไรสักอย่างนะครับผมนะผม <laughs> อ่ะพี่ก็ผมก็ต้องขออภัยด้วยนะผมไม่เคยเล่นเกมนี้นะครับผมนะดูดิเนื้อดูโมเดลของมันนะครับมันค่อนข้างที่จะแบบดูกระด้างไปนิดนึงนะผมว่านะดูดิมันเหมือนแบบ เออเหมือนตุ๊กตานะครับผมนะแต่ว่าเปลี่ยนโมเดลได้ก็คือสุดยอดแล้วนะเป็น mod skin นะครับดูดิเฮียทำเป็นเล่นไปฮะดูดิมันดูกระด้างไปนิดนึงนะผมว่านะดูดิ อ๋อแต่ว่า ไอ้ตัวนี้มันเป็นคาถาไม่ใช่มันถือคาถาไม่ใช่เหรอทุกคนแต่ว่าเทลมันใช้ธนูนะมันจะเข้ากันหรือเปล่าฮะผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะเขาใครที่เคยเล่นเกมคอนฮอนไคนะว่าตัวนี้มันใช้ธนูหรือว่ามันใช้แบบคาถาก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับผมนะดูแต่ว่าดูจากรูปแล้วนะครับผมนะดูจากโมเดลแล้วมันเป็นคาถาไม่ใช่เหรอวะมันน่าจะเหมาะกับเตียวเซียนมากกว่านะเออโอเคเดี๋ยวไปดูเอฟเฟกต์กันในเกมกันดีกว่านะว่ามันจะเป็นยังไง โอเคนะตอนนี้ก็อยู่ในเกมที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะโมเดลของมันก็ค่อนข้างที่แบบสว่างจ้ามากนะครับผมได้นี้โอเคผมอัพสกง skill ก่อนละกันเดี๋ยวผมจะซูมเข้าใกล้ด้วยเนาะ เออ โอเคเข้าใกล้ นี่ฮะ อุ้ยมันก็มันก็ใช้ได้นะทุกคนมันไม่ได้แย่นะเว้ยทุกคนสวยอยู่นะดูดิโอ้โหข้างหลังคือแบบว่ามีผ้าแล้วมีแบบกระดิ่งหรือว่าอะไรสักอย่างนะคอยพยุงฮะแบบโคตรอลังการฮะแต่ว่ามันคือถือคาถานี่หว่าเออ ดูดิมันถือคาถาฮะโอเคเดี๋ยวผมจะลอง warp ดูก่อนนะฮะเดี๋ยวลืมนะครับผม อุ้ยมีท่า warp อุ้ยอะไรอ่ะ ปลาเหรอปลาคาร์ฟเหรอปลาคาร์ฟมีปีกเหรอเดี๋ยวอันนี้เป็นโมเดลที่ทำมาใหม่นะครับผมผมไม่แน่ใจว่ามันมี skin ไหนที่เป็น skin ของ ROV ผมไม่แน่ใจว่ามี skin ไหนมีท่า warp แบบนี้บ้างนะใครรู้คอมเมนต์ทีฮะ ดูดิผมว่าผมไม่เคยเห็นเลยนะน่าจะทำมาใหม่นะครับผมดูดิมีปลาคาร์ฟบินได้นะปลาคาร์ฟมีปีกนะครับผมอันนี้อุ้ยเฮียเท่ว่ะผมชอบนะเอาเล่นไปนะให้อีกหนึ่งคะแนนเลยนะให้อีกสองคะแนนเลยนะครับผมนะก็คือแบบ เออเขาเรียกอะไรท่า warp นะโอเคเดี๋ยวไปยิงปกติกันดีกว่านะครับผมนะยิงปกติ อ๋อนี่ไงเป็นธนูแล้วทุกคนแต่มันเป็นคาถาไม่ใช่เหรอวะเนี่ยดูดิ <laughs> เฮ้ยผมงงว่ะแม่งเอ้ยโอเค skill หนึ่งนะครับผม อุ้ยโอ้โห อุ้ยทำไปเล่นไปใช้ได้อยู่เนี่ย ดูดิแต่ว่าเป็นคาถาไม่ใช่เหรอดูดิแต่ว่าจะมีออร่าเป็นธนูอะน่าจะเป็น เอ่อเอฟเฟกต์ของ ROV นั่นแหละนะครับผมนะผมว่านะโอเค skill สอง อุ้ย เหี้ยเท่เนี่ยทำเล่นไปฮะผมซูมออกเลยแล้วกันนะ โอเค เป็นปลาคาร์ฟฮะ เนี่ย เนี่ยโอเค ulti ครับผม โอ้ย ulti น่าจะเป็นของเทลเลยฮะเป็น skin ไอ้ skin จีนอะ skin เนี่ย เฮ้ย แต่ว่ามัน <laughs> แต่ว่ามันถือคาถาไม่ใช่เหรอวะผมว่าไอ้บอกกับเตี๋ยวเซียนมากกว่านะเออ นี่ดิผมสงสัยว่าทุกคนเดี๋ยวผมไป search ดูแป๊บนะฮะว่ามันตัวนี้มันใช้ธนูหรือมันใช้คาถาวะในเกมต้นฉบับของมันนะ โอ้มันมันใช้ธนูนี่หว่าเออเออว่ะ อุ้ยที่ ulti ว่ะทุกคนใช่ไหมอ๋ออ๋อ ulti แม่งถือคาถา อ๋อแต่ว่าใช้ธนูด้วยนะใช้คาถาด้วยนะครับผมนะฮะ <laughs> เนี่ยถือคาถาฮะ อ๋อนี่ฮะมันถือคาถาแบบนี้ อ๋อมันจะ ulti ตอนที่มันถือคาถาหรือเปล่าเนี่ยเห็นไหมปกติมันก็ถือธนูเห็นไหมเออว่ะ โอเคเรามาดูตัวเกมเขาเรียกตัวโมเดลของเกมมันดีกว่านะฮะเฮ้ยแบบ โคตรสวยโมเดลของเกมมันจะเป็นสีชมพูว่ะแต่ว่าของ ROV มันเป็นแนวสีขาวหมดเลยมันขาวจ้าหมดเลยทุกคนเนี่ยมันถือธนูเนี่ย เออ มันปกติแต่ว่าของ ROV มันถือแต่คาถาเลยวะทุกคน อ่านี่คือ gameplay นะครับผมนะเนี่ยถือธนูครับผม เนี่ยถือธนู
要一起看星星吗？
ulti ถือคาถานะฮะ อ๋อประมาณนี้นะครับผมนะฮะโอเคผมพอนึกภาพออกละทุกคนคือแบบว่าตีปกติของเขานะฮะก็จะกลายเป็น ธนูนะครับผมนะโอ้ยแต่เกมมันภาพโคตรสวยเลยทุกคนที่เพลงติดลิขสิทธิ์ไปเนี่ยกูลืมโอ้ยปิดเพลงก่อนนะทุกคนเพราะมีปลากระเบนมาขี่ด้วยทุกคนอ๋อประมาณนี้ฮะ โอ้ยอะไรอีกอะ ulti เหรอ อ๋อประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับ เอ่อตัวนี้ในเกมของต้นฉบับนะฮะดูดิ ใช้ได้เลยฮะสวยเลย ช้าก่อนน้องๆก่อนที่จะไปดูคลิปพี่มีร้านขายรหัสเกม ROV มาแนะนำเพจ แอดมินต้น TP7 เพจมีผู้ติดตามถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนรับซื้อและขายรหัสเกม ROV ปลอดภัยไม่โกงใครที่กำลังหา ไอ ดี คุ้มๆพร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin และสวยๆราคา ไอ ดี เริ่มต้นเพียงสามสิบบาทแนะนำเพจนี้เลยนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผมสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกนะผมแนะนำร้าน ยี่สิบสี่ pay เลยนะครับเป็นร้านที่เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมนะเราสามารถที่เข้าไปเติมตอนไหนก็ได้นะฮะเติมปุ๊บคูปองเข้าปั๊บเลยนะครับผมและทางร้านยังมีบริการเติมเกมราคาถูกอีกมากมายนะครับนะทั้งเกมบนมือถือและเกมบน พี ซี เลยนะครับผมปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเคเรากลับมาอยู่ในเกมกันดีกว่านะของ ROV ของเราก็ของ ROV เราสีชมพูมันออกดูซีดไปหน่อยนะฮะเออมันสีมันซีดมากนะครับผมนะคือก็คงไม่แปลกนะมันมัน convert เอ่อโมเดลกันครับผมนะของ ROV กับอันนี้มันมาเปลี่ยนโมเดลกันผมว่าน่าจะแบบ ประมาณนี้แหละนะเออแต่ว่ามันถือมันถือคาถาตลอดเวลาดิผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ฮะ แต่ถามว่าเหมือนไหมมันก็เหมือนพอใช้ได้เลยนะฮะอันนี้ แต่ว่าไม่ชอบตรงที่ว่ามันถือคาถาตลอดเวลานี่แหละ มันเหมือนลูกกระสุนธนูจะเปลี่ยนได้ปะเออเปลี่ยนด้วยทุกคนดูดิใช่ไหม เฮ้ยใช้ได้อันนี้ทุกคนทำเล่นไหม อืม เอาค้างเลย อืมอืมอืม อืมอืมประมาณนี้ครับผมนะสำหรับ skin เทลนะฮะทำให้ผมรู้สึกผมยิงช้ามากเลยวะ เอานี้ต่อ อัพเทนปั๊บ มา ขอยิงเทนหน่อยเหี้ยเลือดไหลเป็นน้ำเลยโคตรแรง อ๋อ เฮ้ยเดี๋ยว อ๋อรู้ว่าเดินทะลุกำแพงได้เมื่อกี้ ผมผมให้ผ่านนะเอาจริงนะ skin นี้นะครับผมนะ mod skin ก็ถือว่าสวยนะแต่ว่าสีโมเดลมันออกซีดไปหน่อยนะผมว่านะ แต่ skin Violet อะที่ผมเคยรีวิวครั้งที่แล้วคือที่สุดเลยผมให้แบบเต็มสิบคะแนนเลย ดูดิคะแนนไอ้สับอา mod นี้นะผมให้ประมาณสัก เจ็ดนะครับผมนะก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะฮะสวยอยู่ ดูดิอ๋อ ประมาณนี้ โอเคบายผมนะไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผมบาย